ปัญหาการขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งเป็นปัญหาใหญ่ที่ชาวตำบลดงขี้เหล็กจังหวัดปราจีนบุรีประสบปัญหาด้วยสาเหตุแหล่งน้ำอยู่ห่างไกลจากชุมชนไม่สามารถส่งน้ำได้ด้วยวิธีการลักน้ำขณะที่การใช้ปั๊มไฟฟ้าหรือน้ำมันก็มีต้นทุนสูงอีกทั้งยังประสบปัญหาการลุกลามของไฟป่าบริเวณยอดเขาชีปิดองค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็กจึงได้จับมือกับปตท.นำโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าแบบติดตั้งลอยน้ำใช้คู่กับเครื่องตะบันน้ำโดยระบบโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าแบบติดตั้งลอยน้ำ2ชุดนี้มีกำลัง 2.48 กิโลวัตต์สามารถสูบน้ำได้ 0.6 ถึง 31.2 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงและส่งน้ำได้สูง 34-57 เมตรเมื่อใช้งานควบคู่กับเครื่องตะบันน้ำซึ่งเป็นนวัตกรรมการส่งน้ำขึ้นสู่ที่สูงระยะไกล
ณ ปัจจุบันนี้นะครับเราก็มีการช่วยกันดูแลเรื่องของแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำสาธารณะ ห้วยหนองคลองบึงผู้นำชุมชนชาวบ้านที่อยู่ข้างริมคลองเนี่ยก็ช่วยกันกำจัดวัชพืชเพื่อป้องกันการแก้ไขปัญหาเรื่องของ น้ำแล้ง น้ำหลากในช่วงฤดูฝนเนี่ยส่วนเรื่องการกักเก็บน้ำนะครับก็คือนะครับเช่นถ้ามันแล้งจริงๆเนี่ยก็จะมีการขุดสระตอนนี้เรามีสระอยู่ประมาณ 2,000 กว่าลูก นะครับในตำบลดงขี้เหล็กเรา นะทุกๆหมู่ครอบคลุม
จากการร่วมมือกันในชุมชนส่งผลให้ชุมชนแห่งนี้มีน้ำใช้ในภาคการเกษตรเพื่อปลูกดอกไม้ไม้ประดับส่งขายตลอดทั้งปีเพิ่มรายได้เฉลี่ย 5,000 บาทต่อครัวเรือนสามารถสอบถามรายละเอียดโทร 092-682-8136